เนื้อหาภายในคลิปนี้มีการ spoil และมีการเปิดเผยข้อมูลต่างๆ ใครที่ไม่อยากโดน spoil สามารถปิดคลิปไปได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากจะฟัง spoil และสามารถรับรู้ได้ก็จัดกันมาเลยนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Infinity Anime รายการที่เราจะแนะนำอนิเมะต่างๆ และตัวละครอนิเมะทุกท่านได้รู้จักกันนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับท่านไอซ์อูนโกจากเรื่อง Overlord นั่นเองนะครับแฮ่ <laughs> ผมล้อเล่นครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับอาดันแมนหนึ่งในนิวทั้ง 5 ผู้เฝ้าปราสาทของเคลแมน ซึ่งปัจจุบันเขาเป็น1ใน 10 หัวกะทิแห่ง dungeon ในประเทศเทมเพส หลายๆคนนะครับสงสัยกันว่าอาดันแมนนั้นเป็นใคร มาจากไหน มีพลังยิ่งใหญ่ถึงขนาดไหนนะซึ่งผมจะบอกได้เลยนะครับว่าในอดีตนั้นเขาเคยเป็นผู้ยิ่งใหญ่นะเขาคือบุคคลเมื่อ 1,000 ปีก่อนนะครับ รูปลักษณะของอดันแมนนะครับ หลายๆ คนจะเห็นว่าเป็นโครงกระดูกแล้วก็ใส่ชุดนักบวช ซึ่งยศของอดันแมนนั้นเป็นถึงเซียนนะครับในอดีต เอาละครับ ใครที่อยากจะรู้ว่าอดันแมนเป็นใครก็ขอให้ทุกคนรับชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันนะครับ ผมจะขออนุญาตนำบทบรรยายในหนังสือมาเล่าทุกคนได้ฟังกันนะครับ ซึ่งบทบรรยายช่วงนี้จะเป็นช่วงที่อดันแมนกล่าวถึงตัวเองในอดีตนะครับว่าเป็นใครมาจากไหนนะครับ อดันแมนมีชาติกำเนิดเป็นเจ้าชาย ณ ประเทศเล็กๆ แห่งหนึ่ง ในหลาย ๆ แห่งที่ขึ้นตรงต่อจักรวรรดิศักดิ์สิทธิ์ลูเบเลียส ประเทศเหล่านั้นไม่มีกองทัพ ต้องพึ่งพากองกำลังเทมเพิลไนท์ที่ถูกส่งมาจากวิหารศาสนาจักรศักดิ์สิทธิ์ซึ่งต้องแลกกับการที่ประเทศเหล่านั้นต้องให้ศาสนาลูมินัสเป็นศาสนาประจำชาติ ให้การสนับสนุนบุคลากรที่มีฝีมือไปขึ้นกับกองกำลังอัศวิน รวมถึงมอบเงินช่วยเหลือเป็นการตอบแทน สมัยนั้นศาสนาจักรศักดิ์สิทธิ์แห่งทิศประจิมไม่ได้ผยองในอำนาจเช่นทุกวันนี้ ทั้งยังไม่มีครูเซเดอร์ กองกำลังอัศวินศักดิ์สิทธิ์คนที่ถูกยอมรับว่าเป็นยอดฝีมือ จะได้รับสมญานามของอัศวินผู้ทรงเกียรติ ซึ่งมอบให้แค่รุ่นเดียวว่าพาราดิน อัศวินโบสถ์ในยุคนั้นอาดันแมนโดดเด่นเหนือใครที่บ้านเกิดเมืองนอน พี่ชายของเขาขึ้นเป็นกษัตริย์ และยังให้กำเนิดรัชทายาทด้วย ในสถานการณ์เช่นนั้นอาดันแมนยิ่งภาคเพียรเผยแพร่คำสอนของศาสนาลูมินัสยิ่งขึ้นไปอีก เขาไปขึ้นตรงกับศาสนาจักรศักดิ์สิทธิ์แห่งทิศประจิม ซึ่งเป็นองค์กรเพื่อการแพร่ขยายศาสนาลูมินัส เขาแสดงความปราดเปรื่องเหนือผู้ใด และก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว อาดันแมนหลงไหลในอภินิหารของเทพี เขาเพียงแค่ศรัทธาในลูมินัสเท่านั้นเอง เชื่อในตัวเทพีผู้ยิ่งใหญ่ นามว่าลูมินัส อย่างไร้ความเคลือบแคลงในตัวตนนั้น โดยเหตุนี้เขาจึงได้รับกระทั่งปาฏิหาริย์แห่งพระเจ้า ระดับอาร์คบิชอปแถมยังเป็นผู้ใช้เวทเทวะผู้เดียวในสมัยนั้น หลังจากนั้นอาดันแมนได้บรรลุถึงตำแหน่งสูงสุดในศาสนาจักรที่เรียกว่าพระคาร์ดินัลในจักรวรรดิศักดิ์สิทธิ์ลูเบเลียส ก็ไม่มีตำแหน่งที่สูงถึงขนาดนั้น อาดันแมนเพียรพยายาม เขาตั้งเป้าให้สูงขึ้นไปอีก ไม่ใช่แค่เวทเทวะ เขายังเอื้อมไปหามนตราแขนงอื่นๆด้วย เขาสนทนาเรื่องเวทมนต์กับกาโดราที่เป็นสหายคนสนิทในตอนนั้น พากเพียรฝึกฝนเพื่อมุ่งสู่จุดที่เหนือขึ้นไปอีก ด้วยผลจากความมานะนั้นอดัลแมนได้ข้ามพ้นขอบเขตของมนุษย์บรรลุเป็นเซียน เซียนนั้นหมายถึงสิ่งมีชีวิตกึ่งจิตที่ใกล้เคียงกับจิตวิญญาณชั้นสูง โดยยังมีรูปกายมนุษย์ พลังของเขาทรงอิทธิฤทธิ์มากเมื่อเทียบกับปุถุชน เขาถูกมองว่าเป็นผู้พิทักษ์แห่งมนุษยชาติ อดัลแมนได้โลดแล่นสู่ศูนย์กลางแห่งอำนาจอย่างก้าวกระโดดด้วยพลังนั้น จากนั้นวันเวลาก็ผันไป อดัลแมนศึกษาค้นคว้ามากขึ้นจนแค่อีกก้าวเดียวก็บรรลุถึงนักบุญ ซึ่งเป็นจุดสูงสุดของมนุษยชาติ และแล้วข่าวแสนดีวิเศษก็ลอยมาหาเขา ในที่สุดเขาก็ถูกเชิญไปสภาส่วนลึก ซึ่งอยู่บนยอดเขาวิญญาณศักดิ์สิทธิ์อดัลแมนยินดีปรีดามากจนถึงขั้นเอ่ยออกมา เท่านี้ในที่สุดข้าเองก็ได้เข้าเฝ้าท่านลูมินัสแล้วอดัลแมนเชื่อมั่นว่าเทพีลูมินัสนั้นมีตัวตนจริงๆ การคิดไปเองเช่นนั้นของเขานี่แหละ คือที่มาแห่งศรัทธา ดังนั้นนี่จึงไม่ใช่เรื่องแปลกอดัลแมนไปถึงดินแดนศักดิ์สิทธิ์ด้วยความสุขเหลือล้นโดยหารู้ไม่ว่านั่นคือจุดเริ่มต้นแห่งโศกนาฏกรรมทว่าต่อมาความคิดนั้นก็ถูกหักหลังหลังจากนั้นนะครับอดัลแมนถูกปรมาจารย์แห่งวันทั้ง 7 ผู้อยู่จุดสูงสุดของอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ลูเบเลียสล่อให้อดัลแมนนะครับไปทำภารกิจหนึ่ง ซึ่งเป็นภารกิจที่อยู่ท้ายป่าจูล่านั่นเองนะครับเป็นภารกิจปราบปีศาจเองนะครับไปพร้อมกับอัศวินอีก 4 นาย หนึ่งในนั้นมีอันเบิร์ตผู้เป็น Death Paladin ที่อยู่ข้างกายของอดัลแมนนะครับในตอนนั้นอดัลแมนตายลงอย่างไม่ทราบสาเหตุ ซึ่งในตัวเขาเองก็ยังไม่ทราบว่าเขานั้นตายได้อย่างไร แต่ที่แน่ๆ ปรมาจารย์แห่งวันทั้ง 7 ผู้ที่อยู่จุดสูงสุดของอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ลูเบเลียส และขึ้นตรงต่อเทพีลูมินัสนั้น เป็นผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้อย่างแน่นอน หลังจากที่อดัลแมนตายนะครับกาโดรานะครับก็ได้ใช้ Reincarnation ฟื้นคืนชีพอดัลแมนขึ้นมา ซึ่งในตอนที่เขาฟื้นคืนชีพเขาก็กลับมาในร่างโครงกระดูกนะครับเพราะเนื้อของเขานั้นย่อยสลายไปแล้ว เหตุผลที่ปรมาจารย์แห่งวันทั้ง7ต้องล่ออดัลแมนไปปลิดชีวิตนะครับก็เพราะว่าปรมาจารย์แห่งวันทั้ง 7 นั้น เกรงกลัวว่าเทพีลูมินัสนั้นจะหันไปสนใจอดัลแมนมากกว่า ซึ่งคล้ายๆกับเด็กที่เห็นแม่ตัวเองไปรักลูกคนอื่นนะครับฟื้นคืนชีพขึ้นมาเขาก็ได้พบกับจอมมารคาซาลีมซึ่งจอมมารคาซาลีมได้นำตัวอดัลแมนมาอยู่ในใต้อาณาและส่งอดัลแมนต่อให้เคลแมนนะครับและเคลแมนก็ให้อดัลแมนเป็นผู้เฝ้าปราสาทหรือผู้พิทักษ์ปราสาทเคลแมนนะครับจนในปัจจุบันอดัลแมนก็ได้มาเจอกับชูนะนะซึ่งในตอนที่อดัลแมนมาอยู่กับเคลแมนนั้นอดัลแมนได้หมดศรัทธากับเทพีลูมินัสแล้วนะครับเพราะว่าเขารู้สึกเคลือบแคลงในตัวตนของเทพีนะว่าทำไมเขาถึงไม่ถูกให้การช่วยเหลือจากเทพีนะครับในยามที่เขาลำบากเขาจึงหมดศรัทธานะครับและทำให้เขาใช้เวทเทวะไม่ได้จากเซียนผู้ยิ่งใหญ่ตกต่ำลงมาเป็นอสูรชั้นต่ำเอาละครับประวัติคร่าวๆของอดัลแมนก็จะประมาณนี้นะครับปัจจุบันนะครับอดัลแมนเป็น1ใน 10 หัวกะทิแห่ง dungeon เทมเพสนะเขาเป็นหนึ่งใน บุคคลที่ทรงพลังมากๆใน dungeon แต่ก็อย่างว่านะครับพี่แกก็ยังเป็นกระสอบทรายแห่งเทมเพสเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าในอนาคตนะครับอดัลแมนจะได้สู้กับหลายๆคนและก็จะได้แพ้ไป ในอนาคตนะครับอดัลแมนจะขึ้นเป็น1ใน 12 ผู้พิทักษ์ของจอมมารริมุรุนะครับซึ่งมีฉายาว่าเกเฮนนาลอร์ดนะครับเอาเป็นว่าเราทุกคนมาคอยดูการวิวัฒนาการของอดัลแมนกันดีกว่านะครับว่าเขาจะเติบโตไปได้ถึงเท่าไหร่ และเขาจะเก่งได้ถึงแค่ไหนนะครับเอาเป็นว่าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมเปิดกระดิ่งให้ผมด้วย เวลาที่ผมลงประวัติตัวละคร หรือเล่าเรื่องอะไรต่างๆ ทุกคนจะได้กดเข้ามาชมอย่างทันท่วงทีนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ